คุณ นั่นมันกระเป๋าของฉันนี่คะ
อ้าว แล้วกระเป๋าของคุณมาอยู่กับผมได้ไงล่ะครับ
พอดีฉันทำมันหายน่ะ แต่ว่าฉันไม่รู้มันไปอยู่กับคุณได้ยังไง
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณไม่ได้โกหกผม
เอางี้ไหมคะ ฉันบอกได้ว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
ไหนคุณลองบอกผมดูสิครับว่าในกระเป๋านี้มีอะไรบ้าง
ในกระเป๋ามีเงินอยู่20,000บัตร3ใบ แล้วก็โทรศัพท์2เครื่องค่ะ
จริงด้วย กระเป๋าของคุณจริงๆด้วย ผมคืนให้นะครับ
ขอบคุณนะคะ ฉันให้
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าผมอยากได้เงินจริงๆเนี่ย ผมคงไม่มานั่งเดินหาเจ้าของแบบนี้หรอก ไม่เป็นไรจริงๆครับ แม่ผมสอนว่าถ้าทำความดีอย่าหวังสิ่งตอบแทน หัวหน้ากิ๊ก
ตอนนี้ฉันออกมาไซต์งานอยู่ค่ะ
หัวหน้าครับ เงินเดือนของพวกผมหัวหน้าจะจ่ายตอนไหนล่ะครับ คนงานคนอื่นๆเขาก็รอให้หัวหน้าไปจ่ายเงินเดือนอยู่นะครับ
พอดีฉันเอาเงินไปซื้อทองหมดแล้วน่ะ รอเดือนหน้าก็แล้วกันนะ
หัวหน้าเอาเงินไปซื้อทอง แม้แต่เงินกินข้าวพวกผมก็จะไม่มีแล้วนะครับ ส่วนคนงานคนอื่นๆเขาก็ต้องการเงินที่ไปเลี้ยงครอบครัว ป้างก็ว่าจะไปจ่ายค่ายาพ่อกับแม่ พวกผมตั้งใจทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะหาเงินไปเลี้ยงครอบครัว แต่หัวหน้ากลับเอาเงินไปซื้อทอง แล้วแบบนี้พวกผมจะเอาเงินไหนมาใช้ชีวิตต่อล่ะครับหัวหน้า
นั่นมันก็เรื่องของคนงานอย่างพวกแก เพราะนี่มันเป็นเงินของฉัน ฉันจะเอาไปซื้อโทรศัพท์ ซื้อรถ ซื้อทอง มันก็เรื่องของฉัน คนงานกระจอกอย่างแก มีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องเงินเดือน ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีก็รีบไสหัวออกไปได้แล้ว ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ.มาลากคอแกออกไป
นี่คุณ คุณมีสิทธิ์อะไรไม่จ่ายเงินเดือนเขา พวกเขาทำงานอย่างหนักกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท ทำไมคุณไม่จ่ายเงินเดือนให้พวกเขา
แล้วนี่คุณเป็นใคร มียุ่งอะไรด้วย
คุณไม่ต้องรู้หรอกนะว่าฉันเป็นใคร แต่ที่คุณไม่จ่ายเงินเดือนพวกเขา มันผิดนะ เขาสามารถฟ้องร้องได้นะคะ
ฟ้องสิ ฟ้องเลย ถ้าคุณมีหลักฐาน ไหนล่ะหลักฐานที่คุณจะเอามาฟ้องฉัน รู้แล้วก็จำใส่หัวไว้ซะ ฉันนี่แหละเป็นหัวหน้าไซต์งานของบริษัทกังหันลม กล้องทุกตัวในไซต์งานนี้เป็นของฉัน เอ้า ไหนล่ะหลักฐาน ฟ้องสิฟ้อง ฟ้องเลย
เป็นหัวหน้าไซต์งานบริษัทกังหันลมงั้นเหรอ ดีเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะ คุณเอมใช่ไหมคะ รบกวนคุณช่วยตรวจสอบรายละเอียดการจ่ายเงินเดือนของคนงาน ว่ามันไปเข้ากระเป๋าของใครหรือเปล่า ทำไมคนงานของพวกคุณถึงยังไม่ได้เงินเดือนล่ะคะ ไว้คุณตรวจสอบรายละเอียดเสร็จแล้ว เราค่อยคุยกันใหม่นะคะ
หรือว่าคุณคือ คุณแพม หุ้นส่วนใหม่ของบริษัทเหรอคะ
คุณกล้าได้ยังไงมาโกงเงินพวกเขา เขาออกจากบ้านมาทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แต่คุณก็เอาเปรียบเขา เอาค่าแรงเขาไปใช้ส่วนตัว คุณนี่มัน ฉันไม่พูดแล้วกัน คุณเตรียมตัวรอตกงานและรับหมายศาลที่บ้านได้เลย
หัวหน้าเพิ่งไปครับ หัวหน้า เงินเดือนผมเข้าแล้วครับ เงินเดือนผมเข้าแล้ว ผมต้องขอบคุณคุณจริงๆนะครับ เงินเดือนผมเข้าแล้ว ผมต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เออคุณ พอดีแบตโทรศัพท์ฉันหมดอ่ะ ฉันขอยืมโทรศัพท์คุณแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ฮัลโหลลูก วันนี้เลิกงานเดี๋ยวพ่อซื้อไก่ทอดของโปรดลูกไปฝากนะ ใช่ครับ เงินเดือนพ่อออกแล้ว